กลับมาในช่วงที่2นะคะของรายการ Happy Home พาไปค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอมก็มาอาสาพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยที่รังสิตนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในส่วนที่2แล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะส่วนต่อมาส่วนนี้ที่ข้างหลังดูแบบว่า โอ้โหอึมครึมเสมือนจริงมาก
เสมือนจริงเสมือนจริงใช่ค่ะ
ค่ะตรงนี้คือ
ตรงนี้จะเป็น ชั้น5นี้จำลองป่าดงพญาไฟในปี 2500 ไว้
โอ
ถามว่าทำไมต้องจำลองป่าดงพญาไฟนะคะเพราะว่าเนื้อที่ฟาร์มโชคชัยของเราอยู่บริเวณรอบนอกกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะท่านบอกว่าคุณโชคชัยบอกว่าในสมัยที่ไปบุกเบิกฟาร์ม
้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะท่านบอกว่าสภาพคล้ายคลึงกับแบบนี้ก็เลยมีการจำลองให้ชมด้วย
อื ม แล้วคือในนี้เนี่ยจะบอกว่ามีสัตว์นะคะนานาชนิดนานาหลากสายพันธุ์เลยมารวมอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ มีพิเศษด้วยนะคะว่า
มีพิเศษด้วยเหรอ
สัตว์ที่จำลองในที่นี้มีขนาดเท่ากับของจริงในอดีตค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ไงคะ
สุดยอดมากอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินชมกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
Boy, you got a reputation, but you're gonna have to prove it. I see a little hesitation. Am I gonna have to show you?
จริงๆแล้วเราจะคุ้นกับคำป่าดงพญาไฟแต่ว่าดงพญาเย็นก็เคยได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นชื่อเดียวกันค่ะเขาบอกว่าในสมัยอดีตนะคะใช้เป็นเส้นทางเดินทางไปสู่ภาคอีสาน
อ๋อ อ๋อ
หลายคนต้องมาตายไม่ว่าจะเกิดจากโรคไข้ป่าหรือว่าสัตว์ป่า
เขาก็เลยเรียกเหมือนแบบเป็นดงพญาอะไรอย่างนี้
ใช่ดงพญาไฟ แต่รัชกาลที่
อ๋อ
4 ค่ะท่านเกรงกลัวว่าคนจะไม่กล้าเข้ามาที่นี่เลยปรับเปลี่ยนชื่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จากดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็นนั่นเองคุณโชคชัยนะคะท่านจบการศึกษาจากประเทศสหรัฐอเมริกามาแล้วมีความฝันค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยว่าผมฝันอยากเป็นคาวบอย
ค่ะ อ๋อ
อยากทำฟาร์ม
ค่ะ
ท่านเลยมีโอกาสขับรถนะคะออสตินฮิลลี่ของท่านไปบนถนนมิตรภาพค่ะพอไปถึงถนนมิตรภาพนะคะโหอากาศดีมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปากช่องเมษาแล้วอากาศยังหนาวก็เลยตัดสินใจค่ะซื้อพื้นที่จาก 250 ไร่ในสมัยอดีตปัจจุบันนี้ฟาร์มโชคชัยมีถึง 20,000 กว่าไร่แล้ว
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่บอกว่า
แอบเห็นใช่ไหมคะ
ใช่บอกว่าจริงๆแล้วสัตว์ในนี้เนี่ยคือขนาดเท่าตัวจริง
ใช่ค่ะ
กับเมื่อสมัย 2500 ใช่ไหมคะตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ นี่คือกระทิงค่ะ
กระทิงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือเราจะเห็นว่าในแบบตามช่อง Discovery ทั่วไปเนี่ยกระทิงเนี่ยเราก็จะเห็นขนาดเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่มากละสำหรับปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้นี่คือแบบถ้าเขาอ้าปากอมหัวได้เลยทั้งหัว
เราวิ่งเลยถ้าเราจะเจอจริงๆอย่างนี้เราก็จะวิ่งเลยใช่ไหมคะ
วิ่งแน่นอนค่ะอันนี้คือในนี้เนี่ยจะมีการรวบรวมสัตว์เอาไว้ประมาณกี่ชนิดนะคะ
โอ้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะอย่างเช่นนะคะมีกระทิง
ค่ะ เมื่อกี้
มีช้างที่เราเห็น่
นี ตัวใหญ่มากมากๆจริงๆเลยนะคะ
เราไปยืนใกล้ๆได้นะคะ
ตัวแบบ ได้
จะได้เปรียบเทียบว่า
ค่ะ
ใหญ่จริงๆของเราที่นี่
นี่ คือเขาบอกว่ายืนหัวยังไม่ชนงาเนี่ย
<laughs>
ทุกอย่างเขาเปรียบเสมือนกับของจริงทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถมายืนถ่ายรูปได้แต่ว่าที่นี่มีกฎด้วย
ใช่มีกฎข้องดเว้นง่ายๆอยู่หนึ่งข้อเท่านั้นค่ะคือ
ค่ะ ค่ะ
งดเว้นการแตะต้องสัมผัสสิ่งของเหมือนเช่นกับพิพิธภัณฑ์ทั่วไปนะคะ
อ่า ค่ะก็คือเหมือนเขาเปิดให้เราเนี่ยเข้าชมแล้วก็ไม่มีอะไรกั้นนะคุณผู้ชมค่ะเราสามารถที่จะมายืนถ่ายรูปคู่กับช้างคู่กับกระทิงคู่กับอะไรอย่างเงี้ยได้แต่มือน่ะอย่าต้องค่ะเดี๋ยวของจะเสีย
ค่ะ ใช่ค่ะ เก็บไว้ก่อนใช่ค่ะ
ใช่แล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มได้ยินเสียงและเป็นเสียงน้ำตก
เจ๊ ใช่แล้วค่ะน้ำตกไม่ใช่น้ำตกธรรมดานะคะที่เราจำลองที่นี่นี่คือน้ำตกเหวสุวัตค่ะ
ค่ะ น้ำตกอะไรคะ อ๋อ
น้ำตกเหวสุวัตถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่นะคะที่หล่อเลี้ยงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วย
ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเห็นลิงบอกว่านั่งแบบเป็นเจ้าที่เจ้าทางมา
ใช่ แต่สังเกตมีนกเงือกด้วยนะคะเราจะเห็นว่ามีนกเงือกเพราะว่านกเงือกเนี่ยแส่ดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าในสมัยอดีตด้วย
ใช อ๋อนะคะแล้วจะบอกว่านกเงือกเนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่ารักเดียวใจเดียวนะเป็นสัญลักษณ์แทนของเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาเจอคู่ครองเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีการเปลี่ยนคู่ไปไหนและถ้าหากว่าคู่เขาตายไปตัวที่เหลืออยู่ก็จะตรอมใจตายด้วย
อ่า อ๋อเป็นรักเดียวใจเดียวจริงๆเลยนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะในนี้เนี่ยพวกต้นไม้ก็คือเป็นการจำลองต้นไม้จริงด้วยใช่ไหมคะ
จำลองใช่ค่ะเป็นการจำลองทั้งหมดแต่ว่าของเราจำลองเหมือนจริง
อ๋อแล้วแปลว่าพืชพันธุ์ไม้ที่อยู่ในนี้เนี่ยก็จะเป็นพืชพันธุ์ไม้ที่มีจริง
มีอยู่จริงที่คุณโชคชัยท่านเคย
ในพื้นที่ที่มี ค่ะ
พบเจอใช่ก็เลยมีการจำลองให้ชม
พบเจอ อ๋อ ค่ะค่ะ
นี่ก็มีวัวแดงด้วย
ใช่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะคือแบบมันทำให้เราคิดย้อนกลับไปนะคะว่าเมื่อประมาณ50กว่าปีก่อนอะไรเงี้ยทุกอย่างมันคงจะอุดมสมบูรณ์มากเพราะว่าสัตว์อะไรเนี่ยคือตัวใหญ่มากเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นกวางม้าค่ะ
ค่ะ
ข้างๆนี้
นี่เนาะ
ถามว่าทำไมเราถึงเรียกว่ากวางม้าเพราะว่าสังเกตค่ะว่าเมื่อเขาแก่ตัวไปเขาจะมีขนที่แผงคอคล้ายกับม้านั่นเอง
ค่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงแบบเป็นขยุมขยุมขึ้นมา
ใช่ สิ่งนี้แหละค่ะคุณโชคชัยท่านจำลองมาเพราะว่าอยากให้เห็นถึงคนรุ่นหลังอะค่ะรุ่นลูกรุ่นหลานว่าคนเราทุกต้องมีความฝันและความฝันเนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมีความอดทนพยายามเหมือนกัน
ตรงนี้ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อ
ก็เลยเหมือนมาชมชั้นนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะคนเราหนึ่งคนมีความฝันแล้วทำให้ได้เนี่ยมันจะมีความภาคภูมิใจด้วย
ื ม ค่ะ อ่าเนาะแล้วก็ส่งต่อนะคะแรงบันดาลใจและสิ่งดีๆแบบนี้เนี่ยส่งคืนกลับให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานด้วย
เป็นวิทยาทานที่ดีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ไหมคะนี่นะคะแล้วก็ตรงนี้
นี่แสดงให้เห็นถึงการล่า
อ๋ออันนี้คือเป็นเสือ
เป็นเสือค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีน้องกวางน้อยค่ะนอนตายแอ้งแม้งอยู่อ๋อ
ผู้ล่ากับผู้ถูกล่านะคะ
อ๋อ ก็คือให้เห็นถึงวัฏจักรของการใช้ชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะสุดยอดมากๆเลยอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่โซนที่2เท่านั้นใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่งใช่ค่ะส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าที่นี่เนี่ยเหมือนจริงขนาดไหนนะต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีส่วนต่อไปด้วย
แน่นอนค่ะยังมีอีกหลายส่วนเลยที่ได้ชมในวันนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราต้องไปพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Happy Home พาไป